อันนี้ขับได้นะครับลูกค้า รถวิ่งอยู่ 230,000 โลตามสภาพเลยอีรถคันนี้มันมีปัญหากับชีวิตผมมากผมนี่เซ็งมากเลยวันนี้ผมจะขายแม่งถูกๆเลย มาดูรถมาดูรถมาดูรถ มาดูรถวันนี้ประมูลรถกระบะนะครับตามนี้เลยครับมี2คันเป็นกระบะนะครับแล้วก็มีเก๋งอีก1คันก่อนที่จะแจกรถนะครับรถกระบะคันนี้นะครับเป็นนิสสันนะครับหน้าเดิมนะครับลูกค้าซอกเดิมข้างบนตะเข็บเดิมนะครับรถ16ปีนะครับลูกค้าห้องเครื่องโอเคเลยเริ่มต้น 30,000 บาทลูกค้าท่านใดสนใจใส่ราคาได้เลยนะครับปรับราคาครั้งละ 2,000 บาทนะครับถือว่าก็อยู่ในสภาพค่อนข้างดีนะครับกับรถ16ปีนะครับซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับลูกค้าตะเข็บเดิมนะครับโอเคครับอันนี้เป็นรอยแตกหมดเลยนะครับตรงนี้ดุ้นลงมานะครับเอา body ภายนอกก่อนนะครับแต่ว่าหน้าสวยครับอันนี้ขับได้นะครับลูกค้า รถวิ่งอยู่ 230,000 โลตามสภาพเลย นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับใส่ราคาได้เลยเดี๋ยวผมจะเคาะขายแล้วครับวิ่งเสร็จจอดปุ๊บเคาะขายเลยนะครับเดี๋ยว <laughs> ทำทุกอย่างตอนนี้คนสูงสุดราคาเท่าไหร่ครับ 70,000 บาทคุณ พอแล้วคุณสมบูรณ์ 70,000 บาทดีใจด้วยครับ 70,000 บาทครับ 70,000 บาทนับหนึ่ง 70,000 บาทนับสองคุณสมบูรณ์โอนเงินวันนี้นะครับ 70,000 บาทเข้าสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆประมูลได้นับ3ครับ มาอีกหนึ่งคัน เป็นรถฟอร์ดครับเปิดราคา 30,000 บาทนะครับรถฟอร์ดตัวนี้ครับมาครับตัวนี้นะครับมีโดนกันชนนะครับคานหน้า เดิมการันตี ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีโดนมาแต่อย่าไปซีเรียสครับแม่งรถ 30,000 บาทนะครับเอาว่าซ้ายขวามีโดนมาคานหน้าโอเคเก็บสีทั้งคัน Ford Ranger 15 ปีป้ายแดง5เกือบ 500,000 นะครับ open cab ภายในตามนั้นเลยนะเบาะเบิดมีขาดตามนั้นเลย cab ถือว่ารุ่นใหม่เป็นอย่างนี้หมดนะครับแต่ที่15 ปีนะถือว่าโอเคเลยเหมือนไฟจะอ่อนนะครับแต่ผมยืนยันว่าลูกค้าขับได้แล้วกันผมทำให้สตาร์ทติดขับได้นะครับ 65,000 บาทนับหนึ่ง 65,000 สอง 65,000 บาทนับ โอเคครับขอบคุณนะครับอีรถคันนี้มันมีปัญหากับชีวิตผมมากนะครับประมูลไป2ครั้งลูกค้า ยกเลิกลูกค้าไม่มาเอาผมนี่เซ็งมากเลยวันนี้ผมจะขายแม่งถูกๆเลยตัวนี้มีปัญหาเรื่องไดสตาร์ทนะครับมันจบมา 37,000 มาหลายครั้งแล้วเปิดราคางี้เลย 20,000 คานหน้าเดิมครับลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาครับและรับรองผมจะไม่ให้จบถูกแพงไม่จบถูกๆเลยเบาะตามนี้เลยครับส่องดูเลยครับเปิดตามนี้เลยครับรถตะเข็บเดิมหมด4ด้านซอกเซิร์ฟโดนหมดติดแก๊สพี่
ครับผม
ติดแก๊สติดแก๊สมาภายในโอเคครับรถต้องเก็บสีทั้งคันมีรอยตรงนี้มานะครับ ตรงนี้มีโดนนะมีโดนนะโอเคครับพอแล้ว 28,000 บาทน้ำหนึ่ง 28,000 บาทน้ำสองคุณพี่สวิง 28,000 บาทโคตรถูกนะ ขายเลยนะครับวันนี้ผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับและลาไปก่อนนะครับจากพี่สมชายและผมเอ็มนะครับและน้องๆทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ